ถ้ำมรณะจังหวัดกาญจนบุรี
ถ้ำอันนี้ไม่ได้มีใครรู้เห็นเลยนอกจากคนอยู่ภายพื้นที่นี้คือก็จะรู้กันอยู่แต่ในหมู่บ้านว่าถ้ำเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งสถิตอยู่ หลายครั้งที่จะมีพระเดินธุดงค์มาปักกลดอยู่แล้วพอเช้าเขาก็เดินไปบอกกับพวกเราที่อยู่ตามชาวบ้านเนี่ยบอกว่าอยู่ไม่ได้อะไรนั่งสมาธิก็จะมีเป็นหินกลิ้งหรือบางครั้งก็จะเดินไปเช้าก็โวยวายว่ามีมังกรคาบถ้วยตาห้อยลุกเป็นไฟคือจะเป็นคำนี้หลายครั้งที่ได้ยินแล้วก็หอบกลดเดินจากไป พอช่วงมันก็น่าจะเป็นพ.ศ.ประมาณ20เศษได้มีทหาร4 นาย มาให้พี่ชายของอาตมาเนี่ยเป็นคนนำพาเข้าไปในถ้ำเขาก็แบบพูดทำนองไม่เชื่อว่ามันจะมีจริงหรือเพราะเขาเที่ยวถ้ำมาเยอะค้นหามาเยอะแยะไม่เคยเจอขอให้เจอสักทีเถอะ แต่พอเข้าไปเลยทหารคนนั้นก็วิ่งร้องลั่นออกมาพอออกมาข้างนอกก็ทหารคนนั้นก็เรียกว่าเหือแตกตัวซีดผมตั้งแล้วถามเขาก็เลยบอกว่ามึงไม่เห็นหรือเป็นมังกรคาบถ้วยตาห้อยลุกเป็นไฟตัวยังกระลำต้นตาลนั่นคือปากคำจากที่ทหารคนนั้นเล่าให้ฟังแล้วก็เดินกลับไม่ได้ต้องห้ามกันกลับไป ที่เห็นโดยมากจะไม่ได้เป็นรูปของบุคคลนะจะเป็นรูปสรรพสัตว์ต่างๆมันเป็นเหนือธรรมชาติซึ่งไม่มีคนทุกคนยืนยันได้แต่รู้ว่าถ้าหยิบของไปแล้วจะต้องเกิด การขึ้นกับชีวิตของตัวเองกับครอบครัวได้รับกับความวิบัติแทบทุกคนบางคนก็ถึงกับเสียสติ
นี่คือเรื่องราวคำสาปแห่งถ้ำมรณะที่ใครก็ตามที่ต้องการจะนำสิ่งของมีค่าออกจากถ้ำจะต้องพบเจอความน่ากลัวที่ถาโถมเข้าใส่จนแทบเป็นบ้าจนทำให้ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้ามาในถ้ำมรณะแห่งนี้อีกและการเดินทางเข้าไปในถ้ำแห่งนี้จะต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากเพราะวิธีการเข้าในถ้ำมีเพียงทางเดียวก็คือการคลานเข้าไป ทำให้พิธีกรของเราต้องใช้แรงกายและแรงใจเป็นอย่างมากในการเดินทางเข้าไปในถ้ำที่แทบจะไม่มีอากาศหายใจและเต็มไปด้วยอันตราย
บริวาร ในถ้ำเยอะมาก
ครับ
ที่มนุษย์ทั่วไปจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแท้ ข้างในถ้ำค่อนข้างใหญ่
โอ้ข้างในใหญ่จริง
โอ้เป็นถ้ำที่สวยมากเลยค่ะ
ท่านผู้ชมฮะจำตอนที่ผมบอกท่านผู้ชมได้ไหมครับว่า ตอนนี้คือตอนกลางวันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เรากำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้เป็นในถ้ำนะครับซึ่ง
ค่ะ ใช่ในถ้ำ
ถ้าสมมุติว่าเราปิดไฟนะครับทุกอย่างจะมืดหมดเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานและพี่เจนปิดไฟดูนะครับ
ค่ะ
ผมปิดไฟแล้วฮะทีมงานปิดไฟฮะ
ไฟแล้วค่ะ
เห็นไหมครับ
ค่ะ
คือ
มองอะไรไม่เห็นเลยแท็ก
เราไม่คือผมไม่สามารถมองพี่เจน
มืดมากเลยอ่ะ
ไม่สามารถมองพี่เจนได้จริงๆอ่ะ ต้องเปิดไฟฮะ
ใช่
นะครับ นี่คือความมืดมืดจริงๆนะ
ใช่มืดมาก
โอ้โห พี่เจนฮะเขาอยากให้เราเข้าไปไหมครับหรือว่าอยากให้เราแค่หยุดอยู่ตรงนี้
เข้าไปได้แท็ก
เขาอนุญาตใช่ไหม
ใช่รับรู้ได้ว่าเขาเหมือนรู้ว่า
ว่าเรามา
เรามาถ้ำแห่งนี้มีอะไรซ่อนอยู่ แล้วก็เหมือนมี สิ่งลี้ลับเฝ้าอยู่เฝ้าอะไรสักอย่างไม่ให้คนทั่วไปเข้ามากล้ำกลายหรือเอาสิ่งดีๆในถ้ำนี้ไปได้ไม่น่าล่ะเขาถึงได้ไม่ให้คนที่มีความโลภเข้ามา
พี่เจนฮะตอนนี้เรากำลัง
ค่ะ
เขาเรียกว่าเดินนะฮะ
ค่ะ
ประมาณ100 กว่าเมตรแล้วนะครับหลังจากที่เราเข้าทางปากถ้ำแคบๆตอนนี้มัน โล่งใหญ่มากนะครับ
ที่นี่เป็นเมือง ที่ทะลุไปยังเมืองลับแลอีกทีหนึ่งแท็กเป็นเมืองทางเข้าออกของคนลับแลแท็กมันจะมีบริวารเป็นงูเห่า งูเป็นงูทิพย์อะที่ไม่ใช่งูจริงอะค่ะ แต่ถ้ามนุษย์เข้ามาเขาจะปรากฏเป็นงูจริงๆเลยฉกเราอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นแบบคนมีวิชาเขาจะปรากฏเป็นพวกสิ่งทิพย์ มันก็พูดลำบากนะ
ซึ่งตอนนี้คุณเจนสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่คุ้มกันและรักษาถ้ำแห่งนี้ไม่ให้คนที่มีความโลภเข้ามานำสิ่งของมีค่าออกไปจากถ้ำซึ่งก็เป็นจริงอย่างที่ผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่เคยได้ฟังเรื่องราวน่ากลัวที่มีผู้เล่าต่อๆกันมาครับ
ทหารคนนั้นก็วิ่งร้องลั่นออกมาพอออกมาข้างนอกก็ทหารคนนั้นก็เรียกว่าเหือแตกตัวซีดผมตั้งแล้วถามเขาก็เลยบอกว่ามึงไม่เห็นหรือเป็นมังกรคาบถ้วยตาห้อยลุกเป็นไฟตัวยังกระลำต้นตาลนั่นคือปากคำจากที่ทหารคนนั้นเล่าให้ฟังแล้วก็เดินกลับไม่ได้ต้องห้ามกันกลับไป
และนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลของคุณเจนที่เชื่อว่าวิญญาณที่วนเวียนอยู่ที่นี่จะปรากฏกายออกมาในรูปแบบของสัตว์เพื่อให้คนกลัวจนไม่กล้าเดินลึกเข้าไปในถ้ำครับ
ได้เลยนะคะว่า ชาวบ้านที่เนี่ยหรือคนที่อยู่บริเวณแถบเนี้ย ไม่มีใครที่จะกล้าเข้ามาที่ถ้ำแห่งนี้ในเวลากลางคืนมิติถ้ำมันจะถูกคุมไว้ด้วยอำนาจบางอย่างถ้าคนที่แบบมาเอาของดีหรือมีความโลภอะค่ะ ก็จะโดนดีเลยแหละ จะมีเหตุแปลกๆเกิดขึ้นแต่เหมือนเขารับรู้ว่า
ว่าเรามา
จิตใจเราดีเขาก็เลยเปิดถ้ำให้อย่างง่ายดายเลยนะแปลกมาก ปกติเขาจะห่วงนะ
ครับ
ทำไมเขาถึงเปิดให้ก็ไม่รู้
ถึงแม้คุณเจนจะสัมผัสได้ว่าบางสิ่งที่วนเวียนอยู่ที่นี่จะเปิดทางให้แต่ถ้ำนี้ก็ยังคงเต็มไปด้วยอันตรายจากแมลงสัตว์มีพิษและโขดหินอันแหลมคมแล้วผู้กล้าทั้งสองของเราคุณมุกกี้และคุณต้นจะพบเจออะไรหรือไม่ห้ามพลาดครับ
เดี๋ยวมุกพูดตามพี่นะครับแล้วก็พูดทางวอนะ
วันนี้
วันนี้
หนูจะมารำถวาย
เราจะมาลำถวาย
โปรดช่วยมาดูหนูด้วย
ช่วยมาดูหนูด้วย
ลำ เลยค่ะ
คงไม่มีใครมาลำในถ้ำนะแท้ มันไม่มีหรอกค่ะ การที่มาลำในถ้ำแล้วเป็นถ้ำที่ลี้ลับด้วยเป็นถ้ำที่แบบมีเรื่องลี้ลับมากมายและอาถรรพ์ด้วยมันก็ไม่แน่ น้องอาจจะเจออะไร
เป็นไงบ้างครับตอนนี้มุก
ก็ มืดนะคะพี่อึดอัดนิดหน่อยค่ะ
ตอนเรารู้สึกอะไรบ้างเหมือนมีคนมอง
ไหมหรือว่ามีอะไรผิดปกติไหม
มันวิววิวมันแบบ มัน
ก็แบบว่านิดๆหน่อยๆอะค่ะพี่เฉียวๆนิดนึงแต่ก็สงสัยคิดไปเองอะค่ะ
เฉียวๆนี่คืออะไรคะ
มันก็เหมือนกับว่า แบบว่า เหมือนเราแบบว่า อยู่กับใครก็ไม่รู้อะค่ะ
เฮ้ย
เพราะบรรยากาศอันมืดมิดและวังเวงของถ้ำมรณะตลอดจนอากาศที่แทบจะไม่มีให้หายใจทำให้ตอนนี้คุณมุกกี้อ่อนล้าและหวาดกลัวครับซึ่งสิ่งที่เธอสัมผัสได้นั้นคืออะไรกันแน่
อยากให้น้องผู้ชายลองนอนราบดูสิแท็ก
ต้นฮะ
พี่อยากให้ต้นนอน
นอนราบดูสิครับ
ขอให้ เจ้าที่เจ้าทาง ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่อยู่ในถ้ำนี้น้องสองคนไม่เชื่อขอให้ท่านแสดงฤทธิ์เดช ให้เขาสองคนได้รู้สึกซะบ้าง ว่าพวกท่านมีอยู่จริงด้วยเถิด ที่เจรู้สึกนะแท็ก เหมือนกับเขากำลังส่งบริวารของเจ้าที่ที่เนี่ย เข้าไปสู่น้องสองคน ต้องมีสติดีๆนะต้องเตรียมรับมือนะ
ตอนนี้พี่อยากให้น้องสองคนนะฮะตั้งสมาธิตั้งสติดีๆนะครับ
มีบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเข้ามาแล้วนะฮะ
ฮะ
แต่พี่ว่าผิดปกติอะแท็กตอนเนี้ย แต่ไม่รู้น้องสองคนรู้สึกอะไรบ้างไหม
มุกหรือว่าต้น
น่าจะเป็นน้องที่นอนน้องต้นนะคะ
แล้วคุณต้นที่ตอนนี้ได้นอนลงไปบนพื้นถ้ำอันมืดมิดเพียงคนเดียวจะรู้สึกอะไรหรือไม่ไปเอาใจช่วยคุณต้นกันด้วยนะครับ
ต้นรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่า ตอนนี้มันค่อนข้างจะอึดอัดอะพี่ทั้งๆที่เรานอนอยู่คนเดียวนะ
อึดอัดเพราะว่าเราหายใจไม่ออกหรือว่าสภาพอากาศครับผม
น่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศด้วยอะพี่ แต่ว่าในความรู้สึกเหมือนแบบว่า ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะตามซอกหินนะมันเหมือนแบบว่ามีอะไรมองเราอยู่อะพี่ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า